ตักครับสดครับอีกทีครับ สุดยอด
แจ๋ว
ไข่ใส่แล้วครับหัวขานะครับเกลือครับ น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะครับ ครับน้ำเดือดแล้วนะครับใส่กุ้งครับ น้ำเดือดแล้วนะครับใส่กุ้งครับหอยเชลล์นะครับหอยเชลล์ครับแกะฝานะครับ หอยเชลล์ครับอ่า
โอ้ย
ต้มยำน้ำข้นครับ ไหนลองชิมดูครับ อืม แจ๋วครับ
อืม
ใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดใส่ไปเลยครับไม่ต้องหั่นครับ เขือเทศครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้สวดวันนี้เทศก่อนครับ สุดท้ายแล้วครับ ปิดแก๊สแล้วนะครับบักนาวครับบักนาวบีบบักนาวนะครับ กุ้งสองกิโลนะครับหอยเชลล์อีกสองกิโลนะครับ แปดร้อยบาทครับกระทะนี้ครับ โลละสี่ร้อยครับ ทั้งกุ้งทั้งหอยเชลล์ครับกระทะนี้แปดร้อยครับตักได้ประมาณห้าจานนะครับจานร้อยแปดสิบอันนี้อย่างนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเคสหน้าจะทำหม้อไฟให้นะครับ เดี๋ยวคอนเทนต์หน้าเดี๋ยวคอนเทนต์หน้าผมจะทำแบบหม้อไฟให้เลยครับทำหม้อไฟโชว์เลยครับ
แน่
เอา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 ไป
อืม
อันนี้ไม่มีหอยเชลล์มาเลยวะเนี่ยหอยเชลล์อ่ะ
ถึงมันหนักงั้นมึงต้องถึง ยูทูบ แล้วนะ
เออหอยเชลล์